สวัสดีค่ะ พบกับช่องแม่ดา กกอกนะคะ มาดูผักนะคะ วันนี้มาพามาดูผักยามเช้าๆนะคะ ยามมื้อเช้าค่ะเฮาสวนผักเนาะเฮาปลูกผักไว้กับมา หดน้ำผักค่ะอุ้ยผักนะคะ สวยงามมากเลยนะคะ ผักกวางตุ้งของสาวปานนะคะนี่ค่ะ ยามมื้อเช้าค่ะ มันก็จะมีน้ำค้างหยดอยู่นะคะ ผักที่ไม่ได้รดน้ำนะคะ ก็จะ อาศัยน้ำค้างนี่แหละค่ะ มันอยู่ที่ใบนะคะ เดี๋ยวมันก็ดูดซึมลงไปที่รากนะคะ ผักสาวปานนะคะ สวยงามมากเลยนะคะ ผักปลูกธรรมชาตินะคะ ใส่ปุ๋ยคอกค่ะ ใส่ขี้วัวขี้ควายขี้ไก่นี่แหละค่ะ งามมากค่ะ ผักนี้ถ้าขี้ไก่นี้ ผักจะชอบมากเลยนะคะ ขี้ไก่นี่มันเป็นปุ๋ยชั้นยอดเลยนะคะ แต่ก็เริ่มจะมีแมลงแล้วล่ะค่ะนี่ เริ่มจะมีแมลงเข้ามาแล้วนะคะ แมลงก็จะมากินใบของมันนะคะ มันก็จะเป็นรูๆนะคะนี่ ตัวเล็กๆมากๆนะคะ แต่กัดแต่มันจะกินแล้วใบมันก็จะเป็นรูแบบนี้นะคะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ ผักมันโตไวแข็งแรงนะคะ โอ้โหนี่ค่ะ เริ่มมาแล้วนะคะ นี่ เราแมลงเริ่มมาแล้วนะคะ ไหนไหนไหนตัวลายๆนี่ค่ะ นี่ไงคะ นี่ มันก็จะกัดกิน ใบ ผักนะคะ แต่มีวิธีที่ไล่แมลงนะคะ วิธีที่ไล่แมลงนี่ก็ง่ายนะคะ ไม่ยุ่งยากนะคะ อันนี้จะเป็นผักของ เสือนะคะ เสือกับกัปตันนะคะ อันนี้ก็เอามาปลูกใหม่นะคะ แล้วก็หว่านใหม่นะคะ ส่วนข้างนอกก็จะเป็น ผักแคนะคะ แล้วก็มะละกอนะคะ นี่นะคะก็จะเป็นต้นแคต้นมะเขือพวงนะคะ แล้วก็มะละกอนะคะ นี่กำลังงามเลยนะคะ ต้นแค อันนี้จะเป็น กระเทียมของนายโพธินะคะ กระเทียม อันนี้ผักบุ้งของต้นฮักนะคะ ผักบุ้งของต้นฮักนี่ ต้องใส่ปุ๋ยอีกนิดนะคะ อันนี้จะเป็น ผักของพี่เจนนะคะ หรือใหม่ทำใหม่ค่ะ อันนี้จะเป็นของใครเนาะกำลังปลูกยังบ่แล้วค่ะ อันนี้จะเป็น ผักซีหอมนะคะ ผักซีหอม เขาเอิ้นผักหอมป้อมเนาะบ้านเฮาเนาะเขาเอิ้นผักหอมป้อมค่ะ ของสร้างพงนะคะ ของสร้างพงนะคะ แปลงนี้นะคะ อันนี้จะเป็น หอมแดงหอมแดง หรือเขาเอิ้นผักโบเนาะ ผักโบนะคะ อันนี้ของ
ผักเบอร์บ่
แม่งขับผู้ค่ะ
ผักเบอร์บ่นี่บ่
ผักโบค่ะ
ผักโบ
ค่ะผักโบ
อันนี้คือผักโบนะ FC
อันนี้คือผักบงค่ะ
อันนี้คือผักโบอันนี้ผักบง
ค่ะผักโบกับผักบงอยู่ใกล้เดียว
นี่ผักโบผักบงอันนี้ผักคะโน
อันนี้ผักคะน้าค่ะ
อ๋อเอาคะน้าบ่
ค่ะคะน้าของแม่บ่อหอมนะคะ
เอาไม่ใช่คะโนบ่
อันนี้กำลังจะสวยงามเลยนะคะ ถ้ามีแปลงว่างนะเอาไปปลูกได้เลยนะสวยจังเลย อันนี้ของ
อันนี้น่าจะเป็นผักคะโนนะ
ไซของสาวมณีนะคะนี่ก็กำลังสวยค่ะ
นี่ล่ะผักโบบ่
กำลังสวยค่ะ อันนี้ก็กวางตุ้งเหมือนกันค่ะอุ้ยออกดอกแล้วนะคะ
นี่ผักอะไร
นี่ ป้าดออกดอกแล้ว
ออกดอกแล้วบอกของไซชาแนล
ออกดอกแต่น้อยแท้
แสดงว่ามันแต่น้อยด้วยนี่ได
เนาะเจ้าคือเป็นสาวแต่น้อยแท้
แกแดดแต่น้อยได้ยังไงพัก
โอ้ยอันนี้ของพี่เฟื่องนะคะ อันนี้คือผักกาดน้อยของพี่เฟื่องนะคะ อันนี้ก็กำลังงามค่ะกำลังน่ารักน่ารักนะคะ อยู่วัยเด็กอยู่นะคะ นี่อันนี้อยู่วัยเด็กอยู่นะคะ
มีวัยเด็กด้วย
ค่ะ อยู่วัยเด็กอยู่ค่ะ อันนี้
เดี๋ยวรดน้ำสักครู่หนึ่งนะฮะ FC
นี่ของแม่ดามาดูเลยค่ะ เขียวไปหมดเลยนะคะ มองไม่เห็นดินเลยค่ะป๊าดเจ้าคือมาเขียวใดเขียวดีแท้จักเขียวผักจักเขียวหญ้าเด้อค่ะพี่น้อง เบิ้ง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 อันนี้แหละค่ะเขาเรียกว่าดินอุดมสมบูรณ์นะคะ อุดมสมบูรณ์ผักกะงามหญ้ากะงาม นะคะหนุ่มใหญ่อยู่ฝั่งโน้นนะคะ อันนั้นก็จะเป็นผักซี่ของแมงกะบี้นะคะ กับเอ็มเดอร์นะคะ
มันหลงอยู่กับผมนะ FC มันนั่งอยู่บนรถ
โอ้ย
ผมนึกว่าถามถึงลูกสาวที่เป็นคน
เบิ่งแน่เขียวกะเขียวจักเขียวหญ้าจักเขียวผักอยู่น้ำกันเลยค่ะ
สองคนนะมีลูกสาวคนหนึ่ง
เพราะว่า ดินดำน้ำซุ่มเขาบอกว่าดินอุดมสมบูรณ์นะคะเนาะดินอุดมสมบูรณ์ดินดำน้ำซุ่มอันนี้จะเป็นแมงลักนะคะ
ข้างหลังก็หลงมาด้วยนะ FC
จะเป็นแมงลักนะคะ
น้องใบเฟิร์นนะลูกสาวผมชื่อน้องใบเฟิร์นนะแล้วก็ลูกสาว
แล้วก็มะละกอ ส่วนทางนี้ก็จะเป็น
นะมีลูกสาวสอง
พริกมะเขือนะคะพริกมะเขือ
ถ้าจะถามว่าลูกสาวอยู่กับใครนี่ต้องถาม เป็นชื่อเอานะ FC
โอ้ยต้นดอกแค
เพราะผมบางทีผมก็หลงนะมีลูกสาวสองคนนะเดี๋ยวขออนุญาตเป็นรดน้ำผักสัก2
มะละกอ
ชั่วโมงนะ FC
ฮะรดโดนปานนั่นบ่ ไหนก็มารดน้ำผักแล้วนะคะ เจ้าหูจักบ่วิธีมันสิลงหัวของเจ้าน่ะ เจ้าหูวิธีแล้วบ่
โอ้โหแล้วเฮ็ดอะไร
ว่าเฮ็ดแนวใดมันสิลงหัว
เฮ็ดอะไร
เฮ็ดแนวใดเนาะกระเทียมมันจังสิลงหัวมันจึงสิบ่ขึ้นใบเนาะ
เอาเฮ็ดได้ไหนล่ะ
ฮะ
เฮ็ดได้ไหน
พ่นดินให้มัน
ฮะ
พ่นดินให้มัน
อ๋อโอเคได้
เอาหญ้าออกแล้วก็พรวนดินให้
มันจะลงหัว
จ้าแล้วก็เอาอะไรนะเอาปุ๋ยคอกมาใส่อีก
อ๋อ
เพราะว่าถ้าดินมันแน่นหัวมันจะเล็กไงหัวมันจะรีบ
อ๋อหัวมันรีบ
จ้าเราพรวนดินให้ดินมันผงๆให้ดินมันพุๆ หัวมันก็จะใหญ่
อ๋อ หัวมันก็จะใหญ่เอง
เขา จ้าแล้วเขาก็จะบอกว่ากระเทียมลงหัว
อ๋อ
ถ้ากระเทียมขึ้นหางนี้ไม่ได้นะ เพราะว่าเขาไม่ได้ใช้กินใบเนาะเขาใช้หัวเนาะ นี่ อุ้ยแบบนี้เลยนะคะ ต้องให้มันลงหัวนะคะ กระเทียมปลูกกระเทียมนะคะ
ไปพรวนดินก่อน
ถ้าไม่มีหัวนี่ไม่ผ่านเด้อใน
ถ้าไม่มีหัวไม่ผ่าน
ค่ะ ถ้าหางยาวนี่ไม่ผ่านนะคะ
โอ้โหมีการไม่ผ่านด้วยนะ
แต่ถ้าหัวใหญ่นี่ผ่านค่ะ โอ้โห น้ำมาไกลถึงขนาดนี้เลยเนาะ
ระวังเด้อทางคุณ ไปแนมบ่เห็นมัน
ระวังเด้อพี่น้องเด้อในสิหดน้ำแล้วเด้อ
มันสะท้อนแสงมันมองไม่เห็น
ผู้ใดย่านหนาวก็หลบเด้อค่ะเด้อ ข่อยสะออนแต่ผักสาวป่านนี่แหล้วเบิ่งเนี่ย
ผักสาวป่านสวยเนาะ
เออ
สวยมากเลยอ่ะเพราะว่าชนะอ่ะ ยังไงก็ชนะอ่ะของสาวป่านเนี่ย
แม่ดาอะไรนะแม่ดาขอภาวนาให้มันเท่าก่อนตัดสิน
สาวป่านนี่กินขาด
เออแม่นบ่นาย แม่นบ่ขอภาวนาให้มันเท่าก่อนตัดสิน
เฮ้ยเขาก็ต้องให้คะแนนตามอันนี้แหละตามความสวยแหละใครเท่าก่อนก็ อายุมันไม่เท่ากันเนาะ
เอออายุไม่เท่ากัน แล้วก็ปลูกไม่พร้อมกันด้วย
พวกกระสันคอยกระทา
โอ้ยเบิ่งแน่ FC ข่อยน่ะเห็นผักแล้วสะออนไลน์
เออ FC ตอนนี้นะสาวป่านนำโดเลยนะ
ใช่แล้ว
ของสาวป่านนี่รู้สึกว่าสวย
ของสาวป่านนี้นำหน้าเลยเนาะ
นำหน้ากันเลย นี่ของสาวป่านสวยกว่าเพื่อนเลยนะ
อันดับหนึ่งเลย
น้ำแรงดี เออ กระท่อมชมจันทร์นะครับ มาแล้วผมว่าจะอยากจะ
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ